รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สนับสนุนโดย กาแฟเนเจอร์กิฟต์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยว เทคโนโลยีความงามในช่วง Beauty Insight และเรื่องราวหลากหลายสไตล์กับช่วง Z Style กันแล้วนะคะ เริ่มต้นแซช่วงแรกในวันเสาร์แบบนี้นะคะ เราต้องไปท่องเที่ยวกันก่อนค่ะ วันนี้นะคะไกด์หนุ่มสุดหล่อพี่โอลิเวอร์จะพาเราไปท่องเที่ยวที่ไหนไปแซดกับเขากันได้เลยค่ะ
Z Travel.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Z Travel ท่องเที่ยวเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุคุณผู้ชมครับบรรยากาศช่วงนี้อุณหภูมิมาเรียกว่าร้อนพอสมควรเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่าเราเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วคุณผู้ชมครับผมมีสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะคลายความร้อนได้แล้วเรียกว่าเป็นอะไรที่เรียกว่าอร่อย ไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะนำเสนอขนมหวานที่จะคลายร้อนอะไรได้บ้างไปชมกันครับ
การเดินทางมายังจังหวัดเพชรบุรีระยะทางโดยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลเมตรครับคุณผู้ชมนั้นสามารถเดินทางได้สองเส้นทางนั่นก็คือการใช้ทางหลวงหมายเลขสามสิบห้าจากถนนพระรามที่สองผ่านจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามถึงแยกวังมะนาวให้คุณผู้ชมนั้นเลี้ยวซ้ายครับก็จะเข้าสู่จังหวัดเพชรบุรีแล้วครับ หรือใช้ทางหลวงหมายเลขสี่วิ่งจากถนนเพชรเกษมเข้าสู่อำเภอนครชัยศรี ผ่านจังหวัดนครปฐม จังหวัดราชบุรี ก็จะเข้าสู่จังหวัดเพชรบุรีแล้วครับ
คุณผู้ชมครับของอร่อยอย่างแรกที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปในวันนี้นั่นก็คือข้าวแช่ เขาบอกว่าอยู่ในตลาดแห่งนี้ผมมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปไปเลยครับ อ้าวเจอแล้วร้านป้าออนใช่ไหมครับสวัสดีครับนี่เลยคุณผู้ชมครับเนี่ยแหละข้าวแช่ป้าออนทำตรงนี้มานานยัง
ก็สามสิบกว่าปีแล้วอันนี้มีปลาหวานจ้ะ
ส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับ มีมีมีแค่นี้เหรอครับ
ปลาหวาน ค่ะมีสามอย่าง
อ่ะอันนี้อันนี้คือ
อันนี้ข้าวต้องหุงแล้วก็ต้องไปล้างน้ำ
อ่าฮะแล้วอันนี้อะไรครับ
ปลากระเบน
ปลากระเบนแล้วเนี่ยครับ
อันนี้ลูกกะปิ
ลูกกะปิ
อันนี้ไชโป๊หวาน
ไชโป๊หวาน
น้ำข้าวแช่ที่อบควันเทียนอะ
อ่ะมาครับให้ป้าเสิร์ฟเลย ผมให้ป้าออนฝากเลยครับ
ถ้ามาเมืองเพชรก็อย่าลืมมาแวะร้านข้าวแช่แม่ออนนะคะ อยู่ตลาดริมน้ำค่ะ
ก็แวะเวียนกันมาครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับข้าวแช่เมืองเพชรครับ คุณผู้ชมครับ ผมมีสถานที่หนึ่งคุณผู้ชมอากาศร้อนๆแบบนี้มันต้องขนมหวานบวกกับน้ำแข็งประมาณว่าลอดช่องซาลิมเรียกว่าเขาอยู่มานานมากกว่าห้าสิบปีใครๆที่นี่รู้จักเป็นอย่างดีครับเขามีชื่อว่าโอทึงไปชมกัน สวัสดีครับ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 อ้าวเจ้าของร้านครับคุณผู้ชมครับเฮียกี่ครับคุณผู้ชม
เนี่ย
ผมอยากรู้จังเลยโอทึงนี่คือต้นตระกูลมาเลยเหรอครับ
ใช้เตี่ยเป็นคนคิด
ครับ
มาจากเมืองจีนฮะครับแกพูดน้ำตาลตะโนดไม่เป็นแกเอาโอทึงแต่เอาโอทึงนี่เป็นโลโก้มาตลอดเลยครับ
อ่า ครับ โอ้เรียกว่าเป็นของขึ้นชื่อเก่าแก่ของที่นี่
ใช่
อันนี้อันแรกเรียกอะไรนะครับ
ไอศกรีมน้ำตาลตะโนดครับผม
ไอศครีมน้ำตาลโตนด
ครับผม
อ่าหมดนี้
คือน้ำตาลตะโนดของเพชรบุรีเหมือนกันเป็นลอดช่องฮะลอดช่องสิงคโปร์ครับอันนี้คือเพชรบุรีบ้านนอกสมัยก่อนเขาเรียกว่าจำบะฮะจริงๆเป็นปังกอดใส่น้ำแดงก็อร่อยนะครับ
ฮะ ผมให้เฮียฝากกับคุณผู้ชมอ่ะ
ครับลูกค้าทุกท่านถ้ามาเที่ยวเพชรบุรีนะฮะถ้าไม่มาทานร้านลอดช่องในเกียวเทน่าอรุณประดิษฐ์นะครับถือว่ามาไม่ถึงเพชรบุรีนะครับ
อ่า เอาละครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับเป็นไงครับกับของอร่อยที่มานำเสนอคุณผู้ชมสองอย่างเรียกว่าคลายร้อนได้เป็นอย่างดีขอฝากอีกนิดนึงครับว่าใครที่มาเที่ยวเพชรบุรีช่วยกันรักษาความสะอาดสักนิดหนึ่งในสัปดาห์หน้าครับ Z Travel ท่องเที่ยวเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุผมยังมีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆอีกมากมายมานำเสนอต้องติดตามกันให้ดีสุดสัปดาห์แบบนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวทุกท่านมีความสุขลาไปก่อนสวัสดีครับ
Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
ช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตความสวยความงามสำหรับสาวๆที่อยากจะสวยเป๊ะกันค่ะ เพราะว่า Beauty Insight มารออยู่แล้วสักครู่เดียวค่ะ
Z T V.
Cause you bring out the best in me, like no one else can do. That's why I'm by your side,
Isuzu Mu X เอกสิทธิ์ แห่งผู้นำ
and that's why I love you.
Somewhere in our world,
Hey!
a new force is gathering to amplify the ultimate energy.
I am Trika.
Rev, the place to which blue doors all over the world lead.
Just try.
Rev Station.
ง่ายง่ายสบายจังกับ Isuzu D-Max
ดาวต่ำ
ผ่อนสบาย
ดอกเบี้ยถูก
ดาวต่ำ
ผ่อนสบาย
ดอกเบี้ยถูกหรือไฟแนนซ์พิเศษพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งเป็นเจ้าของ Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight ด้วยข้อเสนอง่ายง่ายสบายจังวันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้
เปลี่ยนตัวเองแปลงโฉมย้อนวัยได้ ทุกวันนี้ปุ้ย happy แล้วถูกใจเราแล้วได้เจอกับวุฒิศักดิ์ถือว่าเป็นเกินเพื่อน เขาเอาปุ้ยอยู่เขาก็เก่งค่ะ
ความสวยหลอกกันไม่ได้วุฒิศักดิ์
Z ที วี
ได้เวลามาอัปเดตเทคโนโลยีความงามในช่วง Beauty Insight กันแล้วค่ะ วันนี้น้องจ้าจ๋ากระซิบบอกมาเลยนะคะ ว่าถ้าคุณผู้ชมนำไปใช้รับรองว่าสวยเป๊ะอย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วง Beauty Insight by วุฒิศักดิ์ค่ะ เพราะความสวยรอไม่ได้นะคะ ดังนั้นทุกปัญหาความงามเราจะมารู้ลึกรู้จริงผ่านผู้เชี่ยวชาญที่จะมาร่วมดำเนินรายการกับจ้าจ๋าในวันนี้ค่ะ คุณหมอการจากวุฒิศักดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณจ้าจ๋าสวัสดีครับท่านผู้ชม
วันนี้นะคะจ้าจ๋าจัดข้อมูลมาแน่นเป๊ะเลยค่ะสำหรับแฟนๆรายการนะคะที่อยากจะได้ความสวยแบบ Insight เนี่ยวันนี้เต็มที่เลยนะคะคุณหมอ
ใช่ครับ เพราะความสวยรอไม่ได้นะครับ ทุกวันนี้ปัญหาความงามนะครับสามารถแก้ไขได้ด้วยเทคโนโลยีนะครับในปัจจุบันนะครับเพื่ออัปเกรดความงามของทุกๆคนครับ
คุณหมอคะจ้าจ๋ามีปัญหาค่ะ เป็นปัญหาที่ฟ้องอายุมากๆ แล้วก็สาวๆหลายคนเนี่ยมองข้ามไป นั่นก็คือปัญหาเรื่องความเหี่ยวย่นของลำคอค่ะคุณหมอ
ใช่ครับ บริเวณลำคอนะครับ หลายๆคนนะครับหน้าเป๊ะตึงเป๊ะขาวใสนะครับซื้อครีมมากมายนะครับมาประโลมนะครับเพื่อให้หน้าเนี่ยใสนะครับแต่ลืมนะครับที่จะทามาที่คอนะครับทำให้บริเวณลำคอเนี่ยเป็นส่วนที่สามารถฟ้องอายุได้อย่างดีเลยครับ
สาเหตุหนึ่งนะคะที่ลำคอของเราเหี่ยวย่นดูไม่ไปด้วยกันกับหน้าก็คือเรื่องของวัยค่ะ เพราะว่าพอวัยที่ล่วงเลยไปนะคะคุณหมอก็ผิวก็จะย่นย่นใช่ไหมคะเหี่ยวเหมือนกับความความชุ่มชื้นในผิวมันลดลง
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผมแต่หลายๆคนนะครับบริเวณลำคอเนี่ยที่เหี่ยวย่นเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากวัยนะครับอาจจะเกิดจากการที่มีน้ำหนักมากนะครับทำให้เกิดเป็นคอสองชั้นขึ้นมานะครับหรือบางทีนะครับอาจจะเกิดจากการที่มีน้ำหนักมากแล้วลดน้ำหนักลงอย่างรวดเร็วนะครับก็ให้ผิวหนังบริเวณนั้นเนี่ยสูญเสียความยืดหยุ่นนะครับทำให้เกิดกลายเป็นน้องเหนียงได้เหมือนกันครับ
ว้ายพูดซะน่ากลัวเลยนะคุณหมอแต่ว่าเรื่องนี้มีอยู่จริงนะคะแล้วก็จะทราบมาว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่ใครต้องการจะกำจัดน้องเหนียงออกไป จะต้องใช้ศัลยกรรมการผ่าตัดเลยค่ะคุณหมอ
ใช่
เป็นเรื่องเป็นราว
ครับผมการผ่าตัดศัลยกรรมนะครับบริเวณลำคอก็มีหลายวิธีนะครับอย่างเช่นการดูดไขมันนะครับหรือว่าการผ่าตัดเพื่อกระชับนะครับกล้ามเนื้อบริเวณลำคอหรือการผ่าตัดหนังเนี่ยครับดึงให้ตึงขึ้นนะครับ
คุณหมอคะ ก็จะขนลุกเลยค่ะ
ครับ
คือเจ้าจ๋ากลัวมากเรื่องของการผ่าตัด แล้วก็พอพูดเรื่องการผ่าตัดดึงหนังให้ตึงเนี่ยโหขนลุกไปหมดเลยค่ะคุณหมอ
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเจ้าจ๋านั่งข้างคุณหมอทั้งทีนะคะ แน่นอนว่าต้องมีเทคโนโลยีดีๆ มาอัปเกรดความงามให้เราได้แน่นอนค่ะ มีเทคโนโลยีที่สามารถจะทำให้คอของเราตึงกระชับไม่เหี่ยวย่นโดยที่ไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องผ่าตัดศัลยกรรมแล้วค่ะ
ครับผมวิธีที่เบาๆลงมานะครับก็คือการฉีดโบท็อกซ์นะครับบริเวณคางนะครับที่เรียกว่าที่เรียกว่า Nefertiti นะครับ
ค่ะ
หรือบริเวณลำคอที่เรียกว่าโบท็อกซ์ neck lift นะครับ
ค่ะ
ซึ่งโบท็อกซ์เนี่ยเป็นโปรตีนนะครับที่สกัดจากแบคทีเรียนะครับโดยกรรมวิธีที่ปลอดเชื้อนะครับซึ่งโบท็อกซ์เนี่ยนะครับมีฤทธิ์ในการยับยั้งนะครับไม่ให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานชั่วคราว
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเราจึงใช้ประโยชน์ตรงนี้นะครับมาฉีดกล้ามเนื้อบริเวณคางและบริเวณลำคอนะครับทำให้รอยเหี่ยวย่นนะครับริ้วรอยลดลงนะครับทำให้คอเนี่ยกลับมาตึงเป๊ะได้เหมือนเดิมครับ
ค่ะ โอ้โห ไม่ต้องผ่าตัดค่ะคุณผู้ชม แค่นี้นะคะลำคอของเราก็จะสวยงามระหงตึงเปรี้ย แต่ถ้าเกิดว่าถ้าใครที่ทาครีมบำรุงนะคะ ก็แนะนำว่าอย่าลืมทาเลยมาที่คอด้วยแล้วกันนะคะ
ครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะฉีดโบท็อกซ์นะครับก็ขอแนะนำนะครับให้ไปพบแพทย์นะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับเพื่อทำการฉีดนะครับเนื่องจากโบท็อกซ์เนี่ยเป็นโปรตีนนะครับดังนั้นเราอาจจะมีอาการแพ้ได้ตั้งแต่เบาๆนะครับไปจนถึงอาการรุนแรง
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าอยู่ในมือแพทย์เนี่ยก็จะปลอดภัยกว่าครับ
เทคโนโลยีทุกวันนี้นะคะ สามารถจะอัปเกรดความสวยให้เราได้ค่ะ เพราะความสวยรอไม่ได้ ทุกปัญหาความงามแก้ไขได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะสวยเป๊ะอย่าลืมติดตามชม Beauty Insight นะคะ วันนี้จ๊ะจ๋ากับคุณหมอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คลินิก
ในช่วงหน้า Z-TV ยังมีเรื่องราวแซ่บๆมาอัปเดตเหมือนเช่นเคย รับรองว่าต้องถูกใจอย่างแน่นอน อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
Z ที วี เปลี่ยนตัวเองแปลงโฉมย้อนวัยได้ ทุกวันนี้ปุ้ย happy แล้ว ถูกใจเราแล้วได้เจอกับวุฒิศักดิ์ถือว่าเป็นเกินเพื่อน เขาเอาปุ้ยอยู่เขาก็เก่งค่ะ
ความสวยหลอกกันไม่ได้ วุฒิศักดิ์
กล้าที่จะทำ กล้าที่จะไป Isuzu V-Cross ใหม่ V Volunteer V-Cross
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจาก Hyundai Veloster Hyundai
ครีมโทนัฟมีตัวยาคอลนัฟเทใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อราน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนัฟ
Z T V.
ท้ายรายการกับช่วง Z Style นี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวใหม่ๆมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนไปแซดกันเลยค่ะ
Z Style ได้เวลาไปท่องเที่ยวกับทริปสุดพิเศษกันอีกแล้วค่ะ โดยบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจัดกิจกรรมการขับขี่อย่างปลอดภัย เพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุด ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ซึ่งจะทำให้เรียนรู้การใช้สมรรถนะของรถได้อย่างมั่นใจ และยังช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ ทริปนี้ทุกคนได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ได้เยี่ยมชมและสัมผัสวิถีชีวิตของชาวมอญ เรียนรู้การทำผ้าบาติก พร้อมทั้งลงมือทำจริงๆ ปิดท้ายกับกิจกรรมเพื่อช่วยสัตว์พิการ ณ มูลนิธิบ้านสัตว์พิการปากเกร็ด งานนี้ต้องบอกว่าอิ่มใจกันสุดๆ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยที่จัดทริปดีๆแบบนี้ด้วยค่ะ กลุ่มธุรกิจโคคาโคล่าในประเทศไทยในฐานะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ การแข่งขันฟุตบอลโลก จัดกิจกรรมเพื่อส่งต่อความสุขซ่าอุ่นเครื่องสร้างประสบการณ์ฟุตบอลโลก ให้เป็นฟุตบอลโลกของทุกคน ด้วยนวัตกรรมสุด Exclusive ครั้งแรกในประเทศไทย โดยมีพลอยหอวัง เซเลบสาวเปรี้ยว หนึ่งใน brand ambassador นำทีมเซเลบริตี้และดาราชื่อดัง มาร่วมสัมผัสความสุขซ่ากับฟุตบอลโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นฟุตบอลโลกเป็นกีฬาสำหรับทุกคน ร่วมเก็บบันทึกช่วงเวลาแห่งความสุขกับประสบการณ์ฟุตบอลโลกในแบบฉบับที่ทุกคนชื่นชอบนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากเดอะการ์เทนและสถานที่ถ่ายทำรายการ โรงแรมปทุมวันปรินเซส สวัสดีค่ะ